สวัสดีครับ พบกับผมนัทนะครับ เกือบเกือบ สองถึงสาม สัปดาห์แล้วนะครับ ที่ผมหายไปจาก Channel นะครับ ตอนนั้นเป็นหวัดนะครับ เสียงไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เพิ่งกลับมาปกติเมื่อ หนึ่ง สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เลยถือโอกาสที่จะมาแชร์ประสบการณ์ในการใช้งาน iPad mini หก ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมได้มาใช้งานเกือบๆสัก หนึ่ง เดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาฟังดูนะครับว่าผมมีประสบการณ์ในการใช้งาน iPad mini หก ตัวนี้อย่างไรบ้าง แล้วก็ประทับใจอะไรนะครับ แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงประสบการณ์ในการใช้งาน iPad mini หก ตัวนี้นะครับ ขอพูดไปถึงก่อนหน้าที่จะมาเป็น iPad mini หก ก่อนนะครับ ท่านใดที่ได้ติดตาม Channel ผมมาโดยตลอดนะครับ จะรู้เลยว่าผมเป็นสาย Android นะครับ ก็คือ Samsung ตระกูล Tab S นะครับ แล้วตัวที่ใช้ล่าสุดปัจจุบันคือ Tab เอส แปด Ultra ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นแท็บเล็ตหน้าจอขนาด สิบสี่จุดหก นิ้ว ถือว่าใหญ่มากๆนะครับ ใหญ่ที่สุดในท้องตลาดณตอนนี้นะครับ แล้วก็มีให้มากับ S Pen นะครับ แต่ก่อนที่จะมาเป็น Tab เอส แปด Ultra ผมจะใช้ Tab เอส หก นะครับ จะเห็นได้จากคลิปที่ผมแนะนำวิธีการใช้งาน Tab เอส หก แล้วก็เทคนิคในการใช้งานต่างๆนะครับ Tab เอส หก หน้าจอเนี่ยขนาดประมาณน่าจะประมาณ สิบจุดเจ็ด สิบจุดเก้า นิ้วประมาณนี้นะครับ แล้วก็หน้าจอเป็นกระจกนะครับ รองรับ S Pen คราวนี้พอเป็นหน้าจอแบบกระจก โดยส่วนตัวนะครับ ในการจดด้วย S Pen เวลาจดโน้ตนะครับ ให้ความรู้สึกที่ดีมากๆนะครับ feeling ของการจดโน้ตคือว่าบางครั้งเรารู้สึกสนุกการจดนะครับ เราเขียนรูปเราสเก็ตแบบ เราสนุกกับมันนะครับ เราเหมือนกับเพลิน บางครั้งเราอาจจะมีการกระแทก S Pen ลงบนหน้าจอนะครับ พอเป็นหน้าจอกระจกสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราไม่ต้องกังวลว่าหน้าจอจะเสียหายเลยนะครับ มันก็ทำให้ feeling ของการจดนี่มันเป็นธรรมชาติ ก็จะคล้ายๆกับการจดโน้ตด้วยปากกาลงบนกระดาษนะครับ เวลาเราจดสนุกนะครับ เราเพลินๆบางทีเราก็กระแทกหัวปากกาลงในกระดาษนะครับ ก็จะได้ feeling คล้ายๆกันนะครับ แต่ด้วยขนาดของ Tab เอส หก ที่ใหญ่นะครับ มันทำให้บางทีเราพกไปที่หน้างานนะครับ พกไปใช้งานที่หน้างานมันไม่สะดวกนะครับ ตอนนั้นผมก็มองหาแท็บเล็ตที่หน้าจอขนาดเล็กๆนะครับ เผอิญ Samsung เปิดตัว Z Fold สาม ออกมาในท้องตลาดนะครับ ก็ถือว่าเป็นมือถือหน้าจอพับได้นะครับ พอหุบหน้าจอนะครับ ก็เป็นมือถือที่มี body ยาวและแคบนะครับ ประมาณนั้น แต่พอกางออกก็จะเป็นแท็บเล็ตมินิไซส์เล็กลงมากว่า Tab เอส หก นะครับ หน้าจอน่าอยู่ประมาณสัก หก นิ้วกว่าๆนะครับ ก็พกพาได้สะดวกนะครับ กางออกแล้วจดโน้ตได้เลย แล้วก็รองรับ S Pen นะครับ โดยสเปคของ Z Fold สาม นะครับถือว่าเหนือกว่า Tab เอส หก เยอะนะครับ แต่สิ่งที่รู้สึกว่า feeling ในการจดโน้ตมันไม่เหมือนกับ Tab เอส หก คือหน้าจอมันไม่ใช่กระจกจริงๆนะครับ คือ Z Fold สาม มันเป็นหน้าจอพับได้นะครับ เพราะฉะนั้นกระจกจริงๆเนี่ยมันพับไม่ได้หรอกนะครับ มันก็ต้องเป็นฟิล์มบางๆ แล้วก็เคลือบด้วยสารบางอย่างนะครับ เคลือบด้วยฟิล์มป้องกันอีกชั้นหนึ่งทำให้ใกล้เคียงกระจกนะครับ มันก็ แต่จริงๆแล้ว feeling มันไม่เหมือนกระจก บางทีผมจดโน้ตสนุกเผลอๆ ผมจิ้ม S Pen ลงบนหน้าจอนะครับ ก็บุ๋มลงไปเยอะพอสมควร แต่ว่าโชคดีหน้าจอไม่เป็นอะไรนะครับ มันทำให้ feeling ตรงเนี้ยในการจดโน้ตหายไป ผมก็เลย ตัดสินใจนะครับเผอิญ Samsung มีโปรโมชั่นเอา มือถือเครื่องเก่านะครับ ไปแลกเป็นมือถือเครื่องใหม่หรือแท็บเล็ตเครื่องใหม่ก็ได้ ก็ เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยผมจะ กลับไปที่หน้าจอที่เป็นแบบกระจกจริงๆนะครับ แล้วผมก็ติดกับ Android มานานแล้วนะครับ แอป Samsung Note ที่ผมจดไว้เนี่ยก็อยู่ ในคลาวด์ของ Samsung มาโดยตลอด ถ้าผมจะเอา Tablet เครื่องอื่นนะครับที่เป็นแบรนด์อื่น ผมก็ไม่สามารถจะซิ่งโน้ตเก่าๆได้นะครับ ก็เลยตัดสินใจไป turn Z Fold สาม เป็น Tab เอส แปด Ultra นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ หน้าจอเบอร์เริ่มเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ พกไปใช้งานได้มาสักพักหนึ่งนะครับ เป็นช่วงสั้นๆนะครับ ตอนแรกที่ผม turn เนี่ยผมก็คิดว่าเอ้ย หน้าจอใหญ่ก็จริงนะ แต่ว่าด้วยน้ำหนักที่มันไม่ถึง หนึ่งกิโล น่าจะ เจ็ดร้อย กรัมกว่าๆนะครับ หากไม่รวม คีย์บอร์ด book cover นะครับ น้ำหนักมันไม่เกิน หนึ่งกิโล แล้วก็เขาบอกว่ามันบางนะครับ การถือไปมันสะดวก ครับ ก็พกมาได้สักพักหนึ่งไม่นานมากนะครับ สัก สอง อาทิตย์ แล้วก็เปลี่ยนใจไม่เอาแล้ว นะครับ ไม่ใช่ว่า Tab เอส แปด Ultra ไม่ดีนะครับ หน้าจอนี่ถือว่าดีมากกริบเลยนะครับ ให้สี ให้แสงที่ดีนะครับ แล้วก็ลำโพงสี่ตัวโหดู YouTube สบายเลยนะครับ แต่ ด้วยสไตล์การทำงานของผมนะครับ ผมเป็นคนที่ออกไซต์งาน นะครับ แล้วก็มักจะพก แท็บเล็ตออกไปจดที่หน้างานนะครับ เจออะไรที่อยากจะให้ปรับปรุง เจออะไรที่เป็นคอมเมนต์ให้กับทีมงานก็จะจดตลอดเวลานะครับ แล้วก็พื้นที่ที่ผมเอาไปใช้งานอ่ะมันไม่ใช่พื้นที่ที่ เป็นเป็นที่ราบ นะครับ ยืนง่ายๆนะครับ ไม่เซ แต่ว่าบางทีพื้นที่บางที่เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ ยืนยากนิดนึงนะครับ เพราะนั้น การจะถืออะไรที่ขนาดใหญ่ๆ เราต้อง balance บนมือมือเดียวแบบนี้นะครับ มันไม่ง่าย นะครับ มันมีโอกาสที่ จะหล่นลงมาได้เสมอนะครับ แล้วก็ถือไปนานๆเนี่ยมันเมื่อย นะครับ ก็เลย คิดว่าเก็บไว้ที่บ้านดีกว่านะครับ เอาไว้สำหรับดู YouTube แล้วก็เอาไว้จดโน้ตนะครับ ไว้วาดรูปสเก็ตแบบที่ต้องการใช้พื้นที่เยอะๆ แล้วก็ให้แสงให้สีที่ดีๆนะครับ ก็เลยเก็บไว้ที่บ้านเป็นหลักนะครับ ตอนนั้นก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เราจะเปลี่ยน ไปเป็น Tablet ตัวไหนดีนะครับ ที่มีขนาดไม่ใหญ่เกินไปนะครับ พอพูดถึงขนาดไม่ใหญ่เกินไปนะครับ เทียบกับอะไร ผมเทียบกับสมุดโน้ตนะครับ ตัวนี้เป็นสมุดโน้ตที่ผมใช้มาตั้งแต่ตอนเริ่มทำงานใหม่ๆนะครับ แล้วก็เป็นสมุดโน้ตที่ถือว่าผมจดโน้ต มากที่สุดก็ว่าได้นะครับ ด้วยความที่ขนาดมันไม่ใหญ่นะครับ แล้วก็ มันน้ำหนักเบานะครับเนี่ยผมจดโน้ตได้เกือบทุกหน้าเลยครับ ก็เลยคิดว่าเฮ้ย น่าจะมีแท็บเล็ตสักตัวหนึ่งที่ขนาดประมาณนี้นะครับ ในท้องตลาดจริงๆก็มีอยู่หลายรุ่นนะครับ จะเป็น Samsung ก็ได้นะครับ Samsung A แต่ว่าก็ ก็ยังไม่มั่นใจนะครับ Tab A ก็ยังไม่มั่นใจ แล้วก็ ถ้าเป็นตระกูล Apple ล่ะ iPad นะครับ ตอนนั้นก็ มีอยู่ตัวเดียวที่ผมสนใจคือ iPad mini หก ตัวนี้นะครับ สิ่งที่ทำให้ผมลังเลกับ iPad mini หก คือเรื่อง Jelly Scrolling นะครับ หลายๆท่านที่ได้ ดู YouTube หลายๆ Channel นะครับ ตอนแกะกล่องตอนรีวิวการใช้งานนะครับ หลายๆท่านน่าจะได้ยินปัญหานี้พอสมควรนะครับว่า มีปัญหาเรื่องของ Jelly Scrolling นะครับ Jelly Scrolling คืออะไร Jelly แปลง่ายคือว่าเป็นวุ้นนะครับ Scrolling คือการเลื่อนขึ้นลง นะครับ คราวนี้พอเอามารวมกัน Jelly Scrolling หมายความว่าเวลาเรา เลื่อนหน้าจอขึ้นลงนะครับบางทีเราอ่านหน้าเว็บเราอ่าน text อ่านหนังสือ e-book อย่างเงี้ยนะครับ ความเร็วของ จอภาพที่อยู่ด้านติดกับขอบนะครับมัน มันช้ากว่าความเร็วของจอภาพที่อยู่บริเวณตรงตรงกลางนะครับพอมันความเร็วมันไม่เท่ากันนะครับมันทำให้มันเกิดการเหมือนกับ หน่วงแล้วก็ทำให้มันเกิดการเป็นวุ้นนะครับ ตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ทำให้ตอนที่ iPad mini หก เปิดตัวมาผมก็รู้สึกเอ๊ะเราจะออกมาทำไมใน Apple เนี่ยมัน defect แบบนี้จะขายได้เหรอ นะครับ ผมก็เลยลังเล แต่ก็ไม่ได้เชื่อ ซะทีเดียวนะครับเลยไป ดูรีวิวของ YouTube ในต่างประเทศนะครับแล้วก็ในเมืองไทยหลายๆช่องนะครับที่พูดถึงปัญหา Jelly Scrolling กับการใช้งานนะครับ บางช่องก็บอกว่ามองเห็นบางช่องก็บอกว่าใช้งานได้ไม่มีประเด็นอะไรเลยนะครับผมก็เลยโอเค ในเมื่ออยากได้ แท็บเล็ตที่ขนาดหน้าจอมันไม่ใหญ่มากพกพาได้นะครับ balance อยู่บนมือแบบนี้ได้ โอเคนะครับก็เลย จัดมานะครับ iPad mini หก ตัวนี้ จะมาพูดกันต่อว่าประสบการณ์ในการใช้งานเป็นไงกันบ้างนะครับประสบการณ์ในการใช้งานนะครับเรื่องอันดับแรกเรื่องการถือการพกพา ถือว่าสะดวกสุดๆนะครับผมจะไม่พูดเรื่องสเปคนะครับสเปคหาอ่านได้ในในเว็บเลยนะครับหน้าจอกี่นิ้วน้ำหนักเท่าไหร่นะครับหาอ่านได้เลยนะครับแต่ที่แน่ๆคือพกพาสะดวกน้ำหนักไม่เยอะรวมเคสแล้วก็ยังถือได้สะดวกนะครับเนี่ยผมถือแบบนี้ได้เลยมือผม นะครับแต่ถ้าท่านใดที่มือเล็กหน่อยก็อาจจะต้องต้อง ต้องกางสุดหน่อยนะครับแต่โดยส่วนตัวผมถือได้สบายเลยแบบนี้นะครับนี่รวมเคสแล้วนะครับ ขนาดมี Apple Pencil ตรงนี้นะครับ ก็ยังถือได้สบายนี่พลิกไปพลิกมา เพราะนั้นเวลาผมไปยืนใช้งานอยู่บนหน้างานที่มันไม่ใช่พื้นเรียบนะครับ ต้องใช้การทรงตัวด้วยตอนจดโน้ตด้วยเนี่ยมันถือสะดวกมากๆเลยไม่ต้องกลัวหล่นนะครับ ผมก็แค่กางออกแบบนี้นะครับ แล้วก็พับแบบนี้ได้เลยนี่ สบายนะครับ สองนะครับ ถามว่าหน้าจอตัวนี้เป็น แอล ซี ดี เทียบกับ เอส แปด Ultra นะครับ หรือแม้แต่ Tab เอส หก หรือแม้แต่ Z Fold สาม ที่เป็น โอ แอล อี ดี ครับ ถามว่ามีประเด็นไหม ไม่มีครับ โดยส่วนตัวผมไม่มีประเด็น ที่ไม่มีประเด็นเพราะว่า ผมเน้นนะครับ เน้นนะว่าผมใช้งาน เพื่อจดโน้ตในการทำงาน หรือจดโน้ตส่วนตัวเป็นหลักนะครับ เพราะนั้นผมไม่ได้มาสนใจหรอกว่าสีมันจะ มันเที่ยงตรงแค่ไหนนะครับ มันจะแบบเพี้ยนไหม ผมไม่ได้สนใจ ขอให้ แสดงผลได้นะครับ สีถือว่าระดับโอเคพอแล้วนะครับ จดโน้ตสะดวกพกพาสะดวกจบแล้ว นะครับ แต่ถ้าจะไปจะไปใช้งานพวกกราฟิกนะครับ เน้นความเที่ยงตรงสีเยอะๆ ผม ผมไม่รู้นะว่าเหมาะไหม แต่ถามผมผมไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับ แล้วหลักๆเนี่ยผมใช้จดโน้ตเป็นหลักก็จริงนะครับ ดู YouTube ผมก็ดู นะครับ อ่านอีเมลผมก็ใช้งานด้วยนะครับ นะครับใช้โปรแกรมพวกแชทบ้างนะครับ Facebook ก็ใช้บ้าง ก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับ เพราะนั้นถือว่าตอบโจทย์ผม นะครับ มาจากเรื่องขนาดเป็นหลักเลยนะครับ สาม เรื่องของ feeling ในการจด โอเค ตรงนี้น่าจะมีประเด็นเยอะนะครับ แต่สำหรับผม ผมชินกับมันแล้วนะครับ ต้องบอกว่าพอเป็น Tab เอส แปด Ultra นะครับ ตัวนี้ นี่ผมก็ใส่เคสนะนะครับ ใส่เคสนี่ Tab เอส แปด Ultra นะครับ หัวปากกาเนาะ หัวปากกาเขาจะเป็นแบบเหมือนจะเป็น เอ่อ มันจะเคลือบยางไว้นะครับ พอเคลือบยางไว้เวลาเรา เขียนบนหน้าจอนะครับ มันจะมีเหมือนมันจะมี friction หรือแรงเสียดทานอยู่ ก็จะให้ความรู้สึกมันดูด มันดูดนิ้วเรา มันดูดมือเรานะครับ มันจะให้ feeling เหมือนกับจดแบบธรรมชาติ จดลงบนกระดาษมันก็จะมี friction หรือแรงเสียดทานคอยฝืนการเคลื่อนไหวของปากกาเราอยู่นะครับ อันนี้คือ S Pen นะครับ แต่พอมาเป็น ตัว Apple Pencil นะครับ Apple Pencil หัวมันเป็นคล้ายๆเซรามิกแบบนี้นะครับ แล้วก็หน้าจอเป็นกระจก ผมไม่ได้ติดฟิล์มเป็นแบบ Paperlike ครับ Paperlike มันจะได้เป็นฟิล์มเนื้อที่มันแบบ ออกแบบ สากๆหน่อยนะครับ เวลาจดมันก็จะฝืด แต่ตัวนี้ผมติดกระจกธรรมดานะครับ แล้วเวลาผมจดโน้ตลงบน หน้าจอกระจกนะครับ มันให้ feeling เหมือนกับเอาของแข็งกระทบของแข็งครับเนี่ยมันก็จะแตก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 อย่างนี้ ครับ แรกๆต้องบอกว่าผมก็รู้สึกว่ามันมัน feeling มันไม่ใช่อ่ะ คือมันไม่ใช่ นะครับ แต่พอใช้งานไปเรื่อยๆนะครับ ผมรู้สึกว่าผมชอบมัน แต่การใช้งานไปเรื่อยๆตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่ามันต้องจับคู่กับแอปจดโน้ตที่ที่โอเคด้วยนะครับ นะครับแอปจดโน้ตที่ผมใช้นะครับคืออะไรโอเคนะครับต้องบอกว่าแอปใน iPad โอ เอส หรือ iOS เนี่ยนะครับมันมีแอปให้เลือกเยอะมากเลยนะครับแอปให้มีเลือกเยอะนะครับเราสามารถจะเลือกแอปตัวไหนมาใช้จดโน้ตก็ได้นะครับผมเลือกตัว Notability มาใช้งานนะครับให้ดูจะเป็นรูปเหมือนนี้นี่มันจะเป็นรูปเหมือนดินสออย่างนี้นะครับนี่นี่คือ Notability นะครับคือฟังก์ชันที่ซื้อมาเนี่ยผมต้องจ่ายเงินประมาณปีละสี่ร้อยบาทแต่ว่าพอจ่ายไปแล้วเนี่ยเอามาจดโน้ตนะครับแล้วจดโน้ตให้เหมาะกับสไตล์การใช้งานของผมนะมันมันตอบโจทย์มากเลยนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับสิ่งที่มันตอบโจทย์คือว่าอันนี้เป็น Notability ใน iPad นะครับพอเข้ามาเนี่ยมันจะมีเอ่อมันจะมี Basic Template นะครับ Basic Template มันก็จะเป็นพวกมีกระดาษให้เลือกหลายๆแบบนะครับอาจจะดูไม่ชัดนะครับเนี่ยพอดีแสงมันสว่างนะครับก็จะมี template ถ้าเป็นกระดาษเปล่าๆนะครับเป็นเส้นเป็นตารางนะครับนะมีให้เลือกหลายแบบเลยนะครับตารางสีเข้มตารางสีอ่อนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นลวดลายของตัวตารางนะครับเป็นลักษณะของโน้ตเป็นไดอารี่ต่างๆนะครับเป็นแบบนี้นะครับมีเยอะแยะไปหมดเลยมีให้เลือกหลายแบบนะครับนี่คือต้องเป็นเวอร์ชั่นที่จ่ายเงินนะครับประมาณสี่ร้อยบาทต่อปีแต่สิ่งที่มันตอบโจทย์ผมที่สุดคือตรงนี้ครับเป็น Daily Planner ดูนะครับ Daily Plan เป็นโน้ตนะครับรูปแบบหนึ่งนะครับที่ช่วยให้การวางแผนไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับหรือเรื่องการทำงานในแต่ละวันเนี่ยมีความเป็นระเบียบเป็นแบบแผนมากขึ้นแล้วก็ชัดเจนนะครับตรงนี้ผมชอบมากๆนะครับผมเอา Daily Plan ตรงนี้ไปใช้กับการทำงานได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับมันก็จะแบ่งเป็นตารางเวลาในแต่ละช่วงเวลานะครับผมจะทำอะไรบ้างช่วงไหนบ้างหรือแม้แต่ถ้าผมทำอะไรไปแล้วผมก็สามารถจดโน้ตตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ Top Priority เป็นแผนงานหรือสิ่งที่ต้องทำที่สำคัญในแต่ละวันนะครับก็มีอันดับที่หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วแต่นะครับเราก็จดโน้ตตรงนี้มาได้เลยนะครับในเรื่องของการทำงานผมจด Top Priority เสร็จปุ๊บผมก็สามารถจะแชร์กับทีมงานเพื่อไปติดตามไป follow up ต่อได้นะครับ To do list ก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะทำเพิ่มนะครับหรือสิ่งที่เราอยากทำในวันนั้นๆนะครับมีโน้ตด้วยสามารถจดโน้ตอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ for tomorrow สิ่งที่เราจะทำในวันถัดไปนะครับตรงนี้ต้องบอกว่าทำได้ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวแล้วก็พบว่าผมเอาไปใช้เรื่องงานได้อย่างมีประโยชน์มากๆนะครับโอเคนะครับนี่เป็นสิ่งที่จุดเด่นของ Notability ตัวนี้นะครับแอปตัวอื่นก็มีนะครับให้ลองไปทดลองใช้งานดูชอบไม่ชอบแล้วแต่นะครับแต่ผมทดลองมาหลายตัวแล้วนะครับจบที่ Notability ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ไปดูเปรียบเทียบกับแอปใน Samsung นะครับคือแอป Samsung Note นะครับแอป Samsung Note เป็นแอปที่ไว้สำหรับจดโน้ตในแท็บเล็ตของ Samsung นะครับผมจะลองสร้างโน้ตขึ้นมาใหม่หนึ่งฉบับนะครับ อย่างนี้นะครับ New Note แล้วนะครับ แล้วก็ ไปที่นี่นะครับ Page Template Page Template ก็จะมีอย่างเงี้ยครับ เป็นหน้ากระดาษนะครับ เป็นแบบมีเส้นเส้นถี่เส้นห่างนะครับ เป็นแบบตารางนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีลักษณะเป็น โน้ตเพลงนะครับ เป็นตารางช่องๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยน background เป็นสีได้นะครับ background color นะครับ จะเห็นนะครับว่าสิ่งที่ต่างจาก ใน แอป Notability ใน iPad mini หก ก็คือว่าเขามี format ให้เลือกอย่างที่ผมได้พูดไปแล้วนะครับ ดูนะนะครับ เนี่ยเขาจะมี format ให้เลือกเยอะกว่าเห็นไหมครับ เต็มไปหมดเลย นะครับ มี format ให้เลือกเยอะกว่าเยอะเลยนะครับ ก็ทำให้เราสามารถเลือก format ที่เหมาะกับการใช้งานของเราได้นะครับ นี่คือเรื่อง ของ feeling การใช้ Apple Pencil เทียบกับ S Pen แล้วก็ การจับคู่นะครับแอปที่ใช้คู่กับ Apple Pencil ด้วยนะครับ คราวนี้เรื่องที่สี่นะครับ เป็นสิ่งที่ถามว่าสำคัญไหม ถ้าถามผมผมว่ามันก็เป็นอะไรที่กวนใจได้เช่นเดียวกันนะครับ เรื่องที่สี่คือเรื่องของ Accessory นะครับ เอ่อ Accessory ของ iPad หาได้เยอะหาได้ง่ายกว่า Samsung Galaxy Tab เอส แปด Ultra นะครับ หรือแม้แต่ Samsung Galaxy Tab S Series อื่นก็เช่นเดียวกันนะครับ เอ่ออย่างเคสตัวนี้นะครับ มันคือเคสเอ่อยี่ห้อโซกุนะครับ รุ่น The Alpha ผมซื้อจากร้าน สี่สองห้า ดี กรี นะครับ มันเป็นเคสที่ตอบโจทย์ในการใช้งานมากๆนะครับ สามารถที่จะปรับ นี้ได้เลยนะครับ มี ที่ตั้งอะไรแบบนี้ได้นะครับ เป็นแม่เหล็กนะครับ แบบนี้เลย ครับ นะครับ พับได้ อันนี้เป็นที่ใส่ Apple Pencil นะครับ หรือตรงนี้ก็ได้นะครับ ต้องบอกว่าใส่ได้แน่นหนาไม่หลุดเลย ด้วยความที่ Accessory หาง่ายนะครับ เพราะนั้น เราสามารถเลือกอะไรที่เหมาะกับเราได้ สรุปทั้งหมดนะครับว่าการใช้งาน iPad mini หก สำหรับผม ผมถือว่าชอบมากๆนะครับ เรื่องแบตถือว่าอึดนะครับ ตัวนี้เป็น Wi-Fi ครับ ผมไม่ได้ซื้อเป็นรุ่น ห้าจี นะครับ ผมก็ใช้แชร์จากมือถือ นะครับ เป็นหลักนะครับ ซึ่งแบตก็ไม่กินใช้งานได้ หนึ่ง วันเต็มๆ สบายๆนะครับ ก่อนนอนก็ชาร์จสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ฟินเลยนะครับ ไม่ต้องกังวล นะครับ อันนี้ก็เป็นความประทับใจของผมนะครับ กับ iPad mini หก มาเรื่องสุดท้ายนะครับ สำหรับท่านที่กำลังจะตัดสินใจซื้อ iPad mini หก นะครับ ก็ผมแนะนำอย่างนี้นะครับ เรื่องแรก อย่างเรื่องปัญหาของ Jelly Scrolling นะครับ ต้องบอกว่าปัญหาเรื่องนี้ บางท่านสังเกตเห็นนะครับ บางท่านสังเกตไม่เห็น ผมสังเกตไม่เห็นนะครับ ผมใช้งานได้โดยที่ ไม่มีผลกระทบใดๆเลยนะครับ อยากให้ไปลองเล่นที่ Apple Store ดูนะครับ ว่ามันมีผลไหมท่านอาจจะมองเห็นก็ได้นะครับ พอมองเห็นท่านอาจจะไม่ชอบก็อาจจะไม่ซื้อนะครับ แต่ถ้าลองแล้วไม่เห็น Jelly Scrolling Effect นะครับ ตรงนี้ก็ มาที่ เรื่องที่สองนะครับ ถ้าท่านเป็นคนที่เน้นจดบันทึกจดโน้ตเยอะๆนะครับ อะไรก็จดมีไอเดียอะไรก็จดพกไปข้างนอกสถานที่นะครับ เราต้องการให้การจดนี่มันสนุกนะครับ ถือง่ายๆ พกพาสะดวก นะครับ iPad mini หก ขนาดกำลังพอดีนะครับ อย่างที่ผมบอกแล้วมันไซส์มันไม่ได้ ใหญ่ไปกว่าสมุดโน้ตขนาดกลาง มากนัก ถือว่าเล็กกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ อย่างเงี้ย ถือว่ามันจดโน้ตได้สนุกนะครับ เพราะนั้นถ้าจดโน้ตเยอะๆ เน้นพกพาสะดวกจดโน้ตทุกที่เลยนะครับ iPad mini หก ตอบโจทย์ ใหญ่กว่าถ้าท่านคิดว่าท่านถือไหวไม่ล้ามือนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แต่สำหรับผมขนาดประมาณนี้พอดีนะครับ สาม นะครับ ก่อนที่จะซื้อให้ลองดูนะครับว่ามีเคสที่ท่านชอบไหมนะครับ ก่อนผมจะจัดอะไรมาสักอย่างจะซื้ออะไรมาสักอย่างเนี่ยผมจะต้องไปดู accessory ก่อนนะครับ ว่ามันมีไหม ถ้ามันไม่มี accessory เลยที่ที่มันตอบโจทย์ผมเรื่องการ protection อย่างเงี้ยบางทีผมก็ไม่เอานะนะครับ ซื้อมาต้องมาถือตัว เปล่าๆนะครับ ไม่มีอะไรปกป้องเลยเนี่ยหล่นมามันก็ มันก็เสียก็เสียความรู้สึกอะครับ เพราะนั้น เช็คก่อนว่ามี accessory อย่างที่เราต้องการไหมนะครับ สามเรื่องนี้นะครับ เอามาประกอบกัน ถ้าคิดว่า มันโอเคตอบโจทย์นะครับ ซื้อมาเลยนะครับ แนะนำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับประสบการณ์ในการใช้งาน iPad mini หก นะครับ หลังจากที่ได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับ บางท่านอาจจะมีประเด็นเรื่องอื่นที่อยากจะถามนะครับ สามารถโพสต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ผมทำคลิปมาเยอะแล้ว ก็คงจะฝากผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วย กดไลค์ กดกระดิ่ง กด Subscribe Channel Gadget DeeDee ด้วย สวัสดีครับ